เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้เล่นแล้ว เดี๋ยวก็ได้เล่นแล้ว ห่วงจังเลยเล่นเนี่ย ใช่ไหม ห่วงจังเลยเล่น ห่วงจังเลยกลัวจะไม่ได้เล่น กลัวจะไม่ได้เล่นเนี่ย เดี๋ยวยังไม่เสร็จรอแป๊บหนึ่ง ปัดขนก่อนขนมันเยอะ ขนมันเยอะปัดขนก่อน ขนมันเยอะ หล่อไหมทีเนี้ย หล่อแล้วไหนจุ๊บพ่อก่อนทีนึงอ่ะเอาหอมพ่อจริงขอบคุณพ่อก่อน ขอบคุณพ่อก่อนอาบน้ำให้หอมก่อนหอมก่อน ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย หอมฝั่งนี้ด้วยเนี่ย ขอบคุณค่าอาบน้ำหอมฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย อาบน้ำเนี่ยตรงนี้ตรงนี้หอมด้วย เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ พอแล้ว